ปี 53เขาพกติดตัวไปเพียงเขาไม่ใช่อะไรหรอกเขาก็ไป
อืมใจเย็นๆครับลูก
ใจเย็น
ใจเย็นๆครับ
ดีนะมีอาหารอร่อยด้วยเจ้าเด็ดๆทั้งนั้นเลยมาให้ทาน
แล้วนายยืมก็บอกว่ากาดกปปส
ใจเย็นๆโอ้ย
ขาว5 วันแต่ต้องรอ นะว่าเป็นกาดจริงหรือเปล่า เออนะคะ แต่กรณีนี้ทาง DSI ก็มาออกประนามก่อนนะโดยแขวนป้ายผ้าด้วยนะ
อิ่มยัง
เรื่องของการแบ่งแยก
อิ่มยัง
ก็เป็นอีกกรณีหนึ่ง
อิ่มยังครับ
DSI เนี่ยก็บอกว่า
อืม
เป็นเรื่องที่ไม่สม
อืมได้กินแล้วได้กินแล้ว
แกนนำคนเสื้อ
โอ้ย
ด้วยที่มีการแขวนป้าย
อืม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 
การหารือกันด้วย เนื่องจากว่าเป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะต้องตรวจสอบหาข้อเท็จจริงแม้ว่าอยู่ในพื้นที่ของ
อืม
ๆ
อืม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 
โอ้มามา
เฮ้ยขยับไปเรื่อยเลย
พิจารณาว่าจะมีการรับเป็นคดีพิเศษหรือไม่ก็เท่ากับว่ามีหลายคดีเหมือนกัน เรื่องของการแบ่งแยกดินแดนก็ต้องตรวจสอบกันเพิ่มเติมด้วย
ไม่ใช่เฉพาะกรุงเทพนะต่างจังหวัดก็เยอะเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ทางตำรวจว่าอย่างไรกันบ้างนะครับ ท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจโทวินัยทอง
อิ่มยัง
ซึ่งอีกตำแหน่งก็อยู่ใน
อิ่มยัง
ฐานะชุดปฏิบัติการพิเศษติดตามคดี
อิ่มละเออ เออครับ
ความคืบหน้าไปมากนะฮะอย่างเหตุที่ไทย PBS นะฮะกล้องวงจรปิดเนี่ยหน้าบ้านพักหลังหนึ่งในซอยวิภาวดีรังสิต 60 แยก1จับภาพเป็นภาพชาย3คนใช้รถจักรยานยนต์2คันเป็นพาหนะก่อเหตุยิงระเบิดชนิด 40 มิลลิเมตรด้วยเครื่องยิง M7
แป๊บเดียวหมดเลย แป๊บเดียวหมดเลยลูก
แล้วก็สรสด้วยเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะ นอกจากนี้วงจรปิดบริเวณบ้านพักของ
จุ๊บจุ๊บน้ำน้
และก็กล้องวงจรปิด
อิ่มพอดีไหม
ที่อยู่ในซอยวิภาวดี 62 ก็สามารถบันทึกภาพชายทั้ง3คนได้ก่อนเวลาเกิดเหตุอีกนะฮะอย่างไรก็ตามเนี่ยตอนนี้ทุกคดียังต้องสืบสวนกันต่อไป และก็ยังไม่มีความคืบหน้าทางคดีมากนัก ซึ่งทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้เร่งคลี่คลายคดีโดยเร็ว แต่ไม่ได้กำหนดระยะเวลาเอาไว้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าไวเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งคลี่คลายปมที่ค้างคาใจหลายๆฝ่าย
อ่ะพอ
เป็นกลุ่มไหนกันแน่
<laughs>
วะไหม
น้ำจะเข้าตาเนี่ยเห็นไหม
หมดแล้ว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  โอ้ยกระเดือแท้แท้หืม กระเดือแท้แท้มันเป็นยังไง หืม มันเป็นยังไง โอ้ย พอละพอละ พอละพอละ
อืม
เป็นไงล่ะ สวนไหล
พอแล้วลูกแค่นั้นพอกินมากเดี๋ยวอุ้มไม่ไหว สี่ช้อนห้าช้อน
พอแล้วครับพอแล้วครับพอแล้วครับ บอเบอโอเค